ไปเบิ่งอีกหนึ่งนาง จอมนางแห่งบ้านทุ่ง ท้าววีน เจ๊ยาวีน โอ้โห ง่วงหลาย เจ๊ยาวีน แพน อย่าไปเข้าไปใกล้ เดี๋ยวสิสวบ ไรเดอร์ หนีดีกว่า บ่มัก เซามักละ <laughs> ตามติดชีวิตสาวบ้านทุ่ง เฝ้าก็ได้ บ่ได้จูบก็ขอให้ได้เฝ้า แม่นบ่ลูกหลา หือ อ้าว อ้วนเอ้ย อ้วนมานอนขวางทางบ่ได้เด้อ้วน เอิ้นอ้วนนี่มีเครื่องเว้ย เอ้ย บ่าว ลูกบ่าว ลูกบ่าว